สวัสดีครับเนาะ สวัสดีทุกคนเนาะ คนเราไม่หยั่งรู้ได้หรอกนะว่าชีวิตเราจะเป็นยังไง ภายภาคหน้าจะเป็นยังไง เราจะเกิดอะไรขึ้นนะ เงินทองมันมีได้มันก็หมดได้นะครับ พี่น้อง FC นะ แต่คุณมาทำกับพี่น้องแบบนี้ ทำกับพ่อแม่แบบนี้ ไปเห็นเพื่อนเป็นใหญ่ ไปเห็นแม่คนใหม่ บอกว่าดีกว่าพ่อกว่าแม่ตัวเอง ดีกว่าญาติพี่น้องตัวเอง เห็นไหมครับ ผมจะบอกเลยนะครับ คนแบบนี้นะ ผมจะบอกเลยคนแบบนี้ <coughs> ถ้าไม่มีเงินไม่มีทองมาปุ๊บนะ มันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนหรอกครับ แล้วใครจะเหลียวแลครับทีนี้ แล้วนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น ลูกก็จะทำกับคุณแบบนั้น สิ่งที่คุณทำกับพ่อกับแม่ของตัวเองนั่นแหละนะ อันนี้มันมีจริงนะครับ ไม่ต้องรอชาติหน้าหรอกครับ ชาตินี้นะครับนะ คนที่มีเงินมีได้มันก็หมดได้ โรคภัยไข้เจ็บ เราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะเกิดอะไรเกิดขึ้น อาจจะเดินไม่ได้ หรือจะนอนติดเตียง หรือจะป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ เราก็ไม่หยั่งรู้ได้หรอกครับ พี่น้อง FC นะ มันมีได้ก็หมดได้ครับเงิน มันไม่แน่นอนครับ ขนาดน้ำอยู่ในเขื่อนมันยังแห้งได้ น้ำอยู่ในบ่อมันยังแห้งได้นะครับ คนรักคนเพราะอะไรครับ ตอนนี้ก็เพราะเงินยังมีอยู่ ใช่ไหม ตอนที่ไม่มีแหละครับ มีแต่พ่อกับแม่แหละ คนอื่นยกที่ดินให้มึงเหมือนพ่อเหมือนแม่มึงไหมอีเวร อีเศษฝรั่งยกที่ดินให้มึงไหม ฮะ ไม่ใช่พ่อแม่มึงนี่เหรอยกที่ดินให้มึง โอ้ อีเนรคุณ ชีวิตมึงก็เจริญเจริญขึ้นเลยเนาะ ไม่มีคนไหนดีเท่ากับพ่อกับแม่เราหรอกครับ ถ้าไม่ดี ฆ่ามึงตายเด้อ มึงเกิดสิบ่ดีกว่าติ ถ้ารู้จักว่ามึงเป็นคนแบบนี้ ใช่ไหมล่ะ ยกให้แล้วว่ะ หาว่าตัวเองได้น้อยได้มาก อย่างนั้นอย่างนี้ ว่าพี่ได้เยอะกว่าตัวเอง อย่างนั้นอย่างนี้ เอาแล้วครับ หลายคำพูดคำว่าเข้าไปอีกแล้วบัดนี้ มันก็ไม่จบไม่สิ้นแหละครับ พ่อแม่ก็ โอ้ย กูอังอังนำเด้บัดนี้ นั่นไงครับพี่น้อง FC นะ เห็นคนอื่นดีกว่าครอบครัวตัวเอง ทำร้ายแม้กับคนในครอบครัวของตัวเองได้เนี่ยมันก็สุดคนแล้วครับพี่น้อง FC มันก็สุดแล้ว ไม่มีอะไรจะเปรียบแล้วครับพี่น้องนะ นะ นั่นแหละครับ มาลองย้อนดูสภาพนั้นกับสภาพนี้ มึงกลับไปย้อนดูสภาพเก่าๆมึง มึงเป็นยังไง มึงจะได้ไม่ลืมตัว มึงจะได้ไม่กลัวลืมตีน สภาพมึง มึงเป็นแบบไหน มึงอยู่ในจุดไหนนะ เป็นอะไรที่ไม่แน่นอนหรอกครับ มึงมาจากจุดไหน ตอนนี้โอ้ย ถ้าฐานะไม่เท่าเทียมกัน บ่ได้คุยนำเด้อครับ เบิดเจ้ยพู้นเด้อครับ <laughs> เบิดเจ้ย เบิดเจ้ยอยู่เด้อ นะ บ่ได้เว้านำเด้อ เด้อค่ะเด้อ นะ บ่ได้สนเด้อค่ะเด้อ นะ น้ำมันจะบ่หมดมื้อละพันเนี่ย บ่ได้เซาเด้อครับ ขี่รถนั่นน่ะ มันบ่ได้ยาเด้อค่ะเด้อ <laughs> อย่างน้อยมันก็ต้องมื้อละพันล่ะครับ เอา พันบัดนี้ เอา 30 มื้อ เอา 10 มื้อเป็นเท่าใด 10,000 20 มื้อเป็นเท่าใดบัดนี้ 20 มื้อ 20,000 30 มื้อก็ 30,000 บัดนี้ 30,000 ปลายแล้ว 31 มื้อก็ได้ <laughs> นั่นไงครับพี่น้อง FC นั่นไง นะ ให้มึงทำลงไปนะ นะครับ มีแต่เจริญลง เจริญลงแหละครับ ตอนนี้ก็ไปคบอะไรครับ คบคนแต่คนไม่เป็นตาสิแตก พี่หมวดสวัสดีครับ คบแต่คนไม่เป็นตาสิแตก คนไม่เป็นเอ็น คนไม่เป็นก้าวไงครับ ไปคบคนแบบนั้น <laughs> โอ้ ไทยมุงสวัสดีครับนะ พี่เว้นสวัสดีครับ คบคนไม่เป็นตาสิแตก คบคนไม่เป็นเอ็น บัดพ่อแม่มึงบัดนี้ คนมาด่ามาป้อยบัดนี้ แล้วคนอื่นปันที่ปันทางให้มึงแบบนี้ ว่าเขาไม่ได้ปันให้มึงเลย <laughs> เขาไม่ได้แบ่งที่แบ่งทางให้มึงเลยนะนี่ นะ มึงบอกว่ามึงได้มาจากไหน มึงว่าได้มาจากป่าไม้ โอ้ย อีควาย นะ ถ้าพ่อแม่มึงไม่แถ้วถางให้มึง มึงจะได้บ่ ป่าไม้สิถางมึงติ อีห่ามึง ใช่ไหมล่ะ นะครับ <coughs> เขาก็แบ่งให้ลูกๆกันทุกคนใช่ไหมล่ะ ถ้าเขาไม่รักมึงเขาไม่แบ่ง และอีนี่ก็ยังพูดว่าอะไรครับ ว่ามันได้เล็กได้น้อยอีกบัดนี้ มันยังมีความเว้าอีกเด้อบัดนี้ เอา มันก็บุญพ่อตายแล้วครับที่พ่อแม่แบ่งให้นะ ใช่ไหมล่ะ มันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับนะ มันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ พี่น้อง FC นะ สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันทำตัวเองมันทั้งนั้นนะครับนะ ไม่มีใครทำอะไรให้มันหรอก มันทำเองทั้งนั้นนะ มันทำเอง มันสร้างเองของมันนะครับ ก็รับกรรมรับเวรไปนะครับ ก็ทุกอกทุกใจอุกอ่างแล้วครับตอนนี้ ไม่มีใครไม่ทุกข์ใจหรอกครับที่โดนคดีความ อันนี้ก็เป็นอะไร เป็นอาญาแผ่นดินบัดนี้ เป็นอาญาแผ่นดินครับพี่น้อง FC นะ สู้กับใครครับ สู้กับแผ่นดิน สู้กับรัฐไง ถ้าไม่ผิดเขาจะอะไรครับ เขาจะแจ้งความกล่าวโทษทำไม มึงจะสู้แบบไหนนะ ขาดเจตนา ก็สู้ไปนะ สู้ไป ทนายเก่งอยู่แล้ว ประสบการณ์มากกว่า 20 ปี <laughs> ประสบการณ์หลายนะครับ 20 กว่าปี นะ เก่ง เขาจนมาขอวีซ่านำมันพุ้นเด้อ ว่าทำยังไงถึงให้ลูกความรอดคุกได้ เอาเลย เอา เก่งเก่ง เชื่อมันละนะ เผลอๆ ได้ขี้ดินคืนอีกผู้ใดหั่น <laughs> นะครับนะ ไม่รู้จะได้เสียค่าปรับเท่าไหร่ได้บัดนี้ อย่างน้อยๆ มีล้านแหละครับ พี่น้อง FC ตัวเลขกลมๆ ล้านนะ ได้ยินหัวหน้าพูด โอ้ กูก็เศร้าใจแทนเนาะ <laughs> เผลอๆ อะไรครับ ทั้งจำทั้งปรับเลยนี่ ไม่รอลงอาญาได้บัดนี้ เอ้า พี่น้อง FC เศร้าก็ไปอีกบัดนี้ เอ้า สิบ่เศร้าจั่งใดบัดนี้ เรายังไม่รู้อนาคตว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> นั่นไงครับ ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นบัดนี้ ตายแล้วครับบัดนี้ โอ้ย ไห้แล้วบัดนี้ นะครับ อย่าคิดหลาย อย่าคิดมาก นะ นอนไม่หลับแล้วครับทีนี้ กินข้าวไม่อร่อยแล้วครับ <laughs> ไม่มีกระจิตกระใจฮอดขายของ <laughs> ไม่มีกระจิตกระใจขายของแล้วครับพี่น้อง FC นะ <laughs> มันเป็นแบบนั้นนะ